สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของผู้จัดการทีมชาติไทยอย่างอิชิอิครับเพราะว่าเขาได้ตั้งกฎ 3 ข้อแต่มีคำถามอยู่ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับผมนักเตะทีมชาติไทยครับได้เลิกเข้าแคมป์เก็บตัวกันแล้วครับหลังเสร็จสิ้นโปรแกรมฟุตบอลถ้วยวันพุธที่ผ่านมาครับโดยมีแมตช์สำคัญในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2026 โซนเอเชียรอบ 2 กับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ 21 และ 26 มีนาคมนี้นะครับสิ่งหนึ่งครับที่ผู้เขียนผ่านตาไปเห็นวันนี้ครับและพบว่าเพื่อนใน Facebook หลายคนแชร์มาคือกฎเหล็ก 3 ข้อของมาซาทาดะอิชิอิที่ให้ไว้กับนักฟุตบอลชุดนี้ครับข้อ 1 เลยครับเรื่องเวลาครับข้อ 2 การรักษาสภาพร่างกายข้อ 3 รักษาความลับในทีมครับซึ่งข้อ 1 ข้อ2เนี่ยแน่นอนครับมันง่ายมากแต่ข้อ3เนี่ยครับจะทำกันได้หรือเปล่าครับมีเพื่อนๆนักข่าวครับรวมถึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์กีฬาหลายคนครับก็ออกมาแซะถึงกฎของอิชิอิโดยเฉพาะข้อที่3ครับว่าไม่มีทางทำได้หรอกถ้านักข่าวอยากได้ข่าวลับของสโมสรหรือว่าทีมชาติจริงๆก็แค่ทักไปคุยเอเย่นเอเย่นถามนักฟุตบอลแล้วเอเย่นก็แค่มาบอกสื่อ นักข่าวก็เขียนรายงานเนียนๆครับไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลอะไรอ้างอิงแค่ว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ก็พอแบบที่บางทีโค้ชยังงงว่าหลุดไปได้ไงเว้อะไรประมาณนี้นะซึ่งคนตั้งกฎนั้นมันไม่ผิดครับแต่สำคัญก็คือจะทำกันได้หรือเปล่าครับเพราะความลับของการทำทีมนั้นสำคัญมากๆนะครับผมแล้วก็มาดูกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ